กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพ กระผมสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์ สมาชิกวุฒิสภา กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม เป็นกองทุนที่มี ความสำคัญ ในเรื่องของการ ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม กองทุนหนึ่ง หลักการของกองทุนนี้ก็คือการยกระดับ คุณภาพชีวิตของคนไทย ให้สามารถเข้าถึง ปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็น ต่อการดำรงชีพ และประกอบอาชีพอย่างเหมาะสม ในเจตนารมณ์ของกองทุนยังได้กล่าวด้วยว่า ยกระดับชีวิตคุณภาพของคนไทย ให้หลุดพ้นจากความยากจน ด้วยเหตุนี้เอง กระผมจึงมีข้อสังเกต ที่ฝาก ไปยังท่านประธานผ่านไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง ดังต่อไปนี้ ประการแรก จำนวนเงิน ที่ให้ ในบัตรสวัสดิการ แห่งรัฐนี้ ได้พิจารณา ปรับปรุง เพิ่มเติม ให้สอดคล้องกับ สถานการณ์ ในปัจจุบัน ที่เปลี่ยนแปลงไป จากเดิมที่ได้เริ่มมีการ ก่อตั้งกองทุน และได้มีการให้บัตรสวัสดิการนี้ แล้วหรือไม่อย่างไร เพราะว่าในแต่ละปีนั้น สถานการณ์ทางเศรษฐกิจได้เปลี่ยนแปลงไป เจตนารมณ์ในการที่สามารถเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็น ต่อการดำรงชีพ นั้นยังมีความเหมาะสมหรือไม่ ประการใด ประการที่สอง การลงทะเบียน ในแต่ละปี จนกระทั่งปัจจุบันแม้ว่าในรายงานจะเขียนแค่ปี 2561 เข้าใจว่าได้มีการลงทะเบียนจนถึงปี 2565 แล้ว ในแต่ละครั้งที่มีการลงทะเบียนนั้น เข้าใจว่าคงจะมีคนเดิมที่ได้มี การลงทะเบียนซ้ำกลับเข้ามาอีก ประเด็นก็คือว่า ในเจตนารมณ์ที่บอกว่า เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยให้หลุดพ้นจากความยากจนนั้น ในบรรดาการลงทะเบียนต่างๆเหล่านั้น ที่มาลงทะเบียนซ้ำแต่ละปี ได้มีข้อมูล หรือได้มีการวิเคราะห์หรือไม่ว่าผู้ลงทะเบียนนั้น ได้หลุดพ้นจากสถานะ ของการที่ควรจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้แล้วหรือไม่ เพราะในขณะที่เรากำลังพิจารณาว่าควรจะมีจำนวนที่เงินที่เหมาะสม ให้สอดคล้องสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาว่าผู้ลงทะเบียน บางรายที่ได้หลุดพ้นจากสถานะของการ ที่ควรจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้แล้วหรือไม่ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับความเป็นจริง และ ได้มีการบริหารงบประมาณ ไปสู่ผู้ที่มีความจำเป็นจริงๆในการที่จะได้รับเงินเพื่อการครองชีพขั้นพื้นฐาน ประการถัดไปก็คือ ข้อมูล ในเรื่องของการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นข้อมูลที่สำคัญมาก ในปัจจุบัน การให้สวัสดิการ ของประเทศไทย มีการให้สวัสดิการจากหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงาน จำนวน กองทุน หรือมาตรการที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการ มีเป็นจำนวนมาก แต่ปรากฏว่าต่างคนต่างก็มีข้อมูลของตัวเอง ในประเด็นของข้อมูลนี้จึงมีข้อสังเกตว่า ประการแรกควรจะมีการจัดทำ ข้อมูล ขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่า Big Data ที่สามารถ ให้ข้อมูลของกระทรวงการคลัง เป็นข้อมูลพื้นฐาน ที่ ยอมรับกันได้ ของทุกกระทรวง ทบวงกรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการ เพื่อที่ว่าเมื่อมีการวาง นโยบายวางแผน ที่เกี่ยวข้อง กับสวัสดิการ ไม่ว่าสวัสดิการในเรื่องนี้หรือสวัสดิการในเรื่องอื่นๆก็ตาม จะได้มีฐานข้อมูล ที่ครบถ้วน ขณะนี้เข้าใจว่า ข้อมูล นั้นอยู่ที่ ธนาคารกรุงไทยเป็นหลัก เข้าใจว่าข้อมูลเหล่านี้กระทรวงการคลังน่าจะได้รับการ แชร์ข้อมูล มาไว้ที่กระทรวงการคลัง ขณะเดียวกันกระทรวงการคลังก็น่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ ในเรื่องของข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการแห่งรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลทั้งหลายที่ได้รับประโยชน์จากสวัสดิการต่างๆของประเทศ ทั้งในเรื่องนี้และเรื่องอื่นๆเพราะ Big Data ตรงนี้เอง ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญในการที่จะวางรากฐาน ในการสร้างระบบสวัสดิการของรัฐให้มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล และที่สำคัญก็คือเป็นไปตามหลักการที่ทาง ผู้ชี้แจงก็ได้รายงานไว้ใน รายงานประจำปี 2564 นี้ด้วยว่าต่อไปนั้น ก็จะทำให้การดำเนินการจัดสรรสวัสดิการ แบบกำหนดเป้าหมาย หรือ targeted policy การที่จะทำให้สอดคล้องกับ การดำเนินการให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงนั้น Big Data หรือข้อมูลขนาดใหญ่ที่ผมได้กล่าวแล้วเป็นเรื่องสำคัญ จึงขอฝากเรียนไปยังท่านประธานผ่านไปยัง คณะกรรมการและอนุกรรมการที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะดำเนินการเรื่องนี้ ให้กระทรวงการคลังนี้ได้เป็นเจ้าภาพที่สำคัญในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับสวัสดิการของรัฐ ต่อไปถ้ายังมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ข้อมูลนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญในการวาง นโยบายในการวางแผน ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย ที่ต้องการ สำหรับผู้ที่จะได้รับสวัสดิการของรัฐในด้านต่างๆต่อไปขอบพระคุณครับท่านประธาน